สวัสดีครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนวิธีการ lube ว่าการ lube สวิตช์ทำยังไงบ้างนะครับ จะมีขั้นตอนอะไรบ้างเนี่ย ไปดูได้เลยครับ เริ่มจากขั้นแรกนะครับ การเตรียมอุปกรณ์ อุปกรณ์ที่เราต้องมีเนี่ย ก็จะมี สี่ อย่างด้วยกัน อย่างแรกเนี่ยก็คือสวิตช์ครับ ในตัวอย่างที่ผมเอามานะครับ เป็นสวิตช์ Milky Yellow นะครับของ Gateron เป็น Linear Switch ครับ อย่างที่สองนะครับ Cleatox สองศูนย์ห้า จี ศูนย์ ครับ เป็นน้ำยา lube อย่างที่สาม พู่กันครับ เอาไว้ใช้คู่กับ Cleatox แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ Switch Opener หรือว่าแหนบก็ได้ครับ หรืออะไรก็ได้ที่สามารถใช้เปิดสวิตช์ออกมาได้นะครับ โดยขั้นตอนการเปิดสวิตช์นะครับ ให้มองที่ด้านข้างของสวิตช์นะครับ มันจะมีสลักอยู่นะครับ ด้านละสองอัน ให้เราใช้แหนบหรือว่า Switch Opener เนี่ย งัดมันขึ้นมานะครับ ทั้งสองด้าน และเมื่อสวิตช์เปิดออกแล้วนะครับ สวิตช์เนี่ยจะประกอบไปด้วย สาม ส่วนหลักๆนะครับ นั่นก็คือ Housing ครับ ก็คือตัวกรอบของมันนั่นเอง อย่างต่อมาก็คือ Stem ครับ ตัวสวิตช์ แล้วก็อย่างที่สามก็คือสปริงครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราเอาพู่กันเนี่ยจุ่ม Cleatox นะครับ แค่บางๆพอนะครับ ไม่ต้องเยอะมาก แล้วก็ทำการทาลงไปบริเวณสไลเดอร์ครับ หรือว่าตรงด้านข้างของสวิตช์นั่นเอง ที่เป็นส่วนรางสไลด์ ทาลงไปได้เลยครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาทาที่ตรงหัวกับท้ายของสปริงนะครับ ทาไม่ต้องหนามากนะครับ บางๆ ส่วนสุดท้ายนะครับ เราก็จะมาทาที่ stem กัน stem เนี่ยส่วนมากเขาจะทาแค่สองด้านนะครับ ก็คือด้านซ้ายและด้านขวาของ stem แต่อย่างในกรณีของผมเนี่ยมันเป็นสวิตช์ linear อยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะทาทั้งหมดสี่ด้านเลย แต่คำเตือนนะครับสำหรับคนที่ใช้สวิตช์ clicky หรือว่า tactile นะครับ ที่มีเสียงคลิกๆเนี่ยให้ทาด้านแค่ slider สองด้านเท่านั้นนะครับ ด้านที่เป็นขาอีกสองด้านเนี่ยไม่ควรทานะครับ ไม่งั้นความเป็น clicky กับความเป็น tactile เนี่ยจะหายไปทันทีนะครับ ในส่วนของ housing ด้านบนเนี่ย ก็แล้วแต่นะครับว่าจะทาหรือไม่ทา ในกรณีนี้เนี่ยผมขอทาลงไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อทาครบแล้วเนี่ยเราก็ทำการประกอบสวิตช์ลงครับ เท่านี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ การ lube switch ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ แล้วก็ให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างไปมากด้วยครับ เสียงจะเป็นยังไงเนี่ยไปฟังกันได้เลยครับ